สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำสไลม์ค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือ แป้งค่ะ แป้งอะไรก็ได้ ต่อไปก็คือโลชั่น เราเอาเป็นโลชั่นเซรั่มขาวปี๊ดนะคะ จะได้มีสีด้วย จากนั้นก็เป็นไม้คน แล้วก็ถ้วยเล็กที่เอาถ้วยเล็กมาทดลองก่อนนะ ถ้าเอาถ้วยใหญ่มันจะเปลืองมาก โอเค มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วิธีแรกนะ
สี่เมษายนนี้
พังเละเละเละไม่เป็นที่นะคะ
วันทำงานมาเสริมด้วยเจเล่วิตามินสูตรมัลติวิตามินเก้าชนิด
ที่แรกนะ เออ ใส่ เซรั่มขาวปี๊ดเข้าไปนะคะ
เจเล่วิตามินอร่อยดีมีวิตามินวันฟิตฟิตมาเสริมด้วยเจเล่วิตามินสูตรมัลติวิตามินเก้าชนิด
ให้ใส่โลชั่น ใส่ไปนิดนึงนะคะไปนิดนึง จากนั้นให้เอาที่คนนะคะ
เจเล่วิตามินอร่อยดีมีวิตามิน
จะคนยังไง คนยังไงอย่างดีอะ คนคนคนเซรั่ม
สนับสนุนโดย
ให้มันแบบ
ศูนย์หัวใจโรงพยาบาลรามคำแหง
อยู่รอบๆนะคะ คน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 
ดีน่านมถั่วเหลืองสูตรผสมงาดำสองเท่า
พอคนเสร็จแล้วนะคะใส่แป้งไปแล้วใส่ยังไงล่ะ เยอะแล้ว
สวัสดีก่อน
สวัสดีป้าอยู่นะคะ
สวัสดี ตรงนี้ไปอยู่กับเจ๊เกียวฮะ
เออทำไมวันนี้นางแต่งหน้ากันเนาะ
อืมก็อยู่เป็นพี่เลี้ยงของมดดำเลี้ยงมดดำกี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่สามเดือนแล้วค่ะ
สามเดือนทำไมไม่เอาขี้เถ้ายัดปากให้เด็กกินบ้างเลยฮะ
เพราะว่าอย่างนั้นยังหลอกว่าจะยับไปตั้งแต่เด็กๆดื้อมาก
ดื้อไหม
คือจะเล่าให้ฟังก่อน
แล้วไง
คือนางนางอยู่อ่ะจริงๆนางมีลูกลูกลูกนางอายุเท่ามดดำนะทุกวันนี้ลูกนางเป็นตำรวจนะ
กี่เราใส่แป้งเรียบร้อยแล้ว
แต่แบบว่าเหมือนในละครที่พวกคุณเล่นกันนั่นแหละคือ
อืม
เฮ้ยมันเป็นก้อน
ปรากฏว่านางไม่ได้กลับมาเลี้ยงลูกนาง นางกลับเป็นคนที่เลี้ยงมดดำมาตั้งแต่แบบว่าสามเดือนเจ็ดเจ็ดหรือสามเดือนเนี่ยแหละนางเป็นคนเลี้ยงมาตลอด
คือจริงๆลูกๆก็อยากให้ไปอยู่ด้วยแต่ว่า
ลูกอยากอยากจะย่างตลอดแล้วหากันได้แป๊บ
อ๋อแต่ว่าห่วงห่วงพี่มดดำใช่ไหมคะ
ก็เป็นห่วงมดดำแบบไปไหนก็ไปได้
รักมากลูกก็รักมากผู้หญิงรักมากใช่ไหมแล้วเขารักผู้หญิงไหม
รักมาก เขาก็รัก
มันอาจจะไม่ได้สลามแต่ได้กาวมาแทน
รักเหมือนกันนะ เห็นบอกครั้งหนึ่งคุณพ่อนี่กุ้มใจมดดำมากไม่ยอมเรียนหนังสือไปส่งที่นิวซีแลนด์
โอเคเปลี่ยนละ เปลี่ยนวิธีการมาทำกาวกันนะคะ
จริงป่ะ
ที่การทำกาวนะ
ใช่ไหมนางไม่กล้าเล่าหรอกจะเล่าให้ฟัง
อ่าเล่า
ครั้งหนึ่งที่เมามากๆ
ซึ่งไม่เคยยูทูบท่านไหนนะคะทำมาก่อน
ต้องแก้ผ้าวิ่งนางเป็นคนเดียวที่วิ่งออกไปผ้าไปไปห่มกลับมาให้อะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นพัดลม ใส่ไว้ตรงนี้
แล้วแล้วอยู่ไม่งงอยู่ดีมดดำวิ่งแก้ผ้าไปอย่างนั้นอ่ะ
เราร้อนมาก อาจจะมีเสียงของพัดลมตัวนี้นะคะรบกวน
อ้าวถามมดดำมดดำจะไปไหนล่ะมดดำก็ออกปากซอยไปโน่น
ซื้อมาร้อยหนึ่งนะ
เขาเมาเหรอ
อาจจะมีเสียงรบกวน
เมา
นึงนะคะ
เมาแล้วเราก็ถือผ้าวิ่งวิ่งไปหาเขาพอถึงปู่ย่าเขาก็มาเขาบอกอ้าว
เปิดเบอร์สามเอ้ยเปิดเบอร์สอง ไม่ได้อวด ไม่ได้อวดจ้าไม่ได้อวดจ้า
มดดำอยู่แบบมดดำ มดดำก็เอาผ้าเนี่ยมดดำขึ้นมาได้
อืม
มดดำเป็น
เล่นหนังกับเปิดแอร์เลยอะ
เมาเมาเมาเหรอ
โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็เอ้ย
โดนแบบนั้นไม่เมา
ขอโทษด้วยนะคะ
ทำ
พัดลมมันหนักมากมัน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 พาแบบ
ไม่ เลย ตลอด
พาไปเพเลยค่ะเดี๋ยวเอากระดาษให้ดูนะ
หลายมากเลย
ว่ากาวเราใช้ได้จริง
นายนายเกิดแล้ว
สุด
เขาอยู่จนสี่สิบแล้วเขาบอกว่า
อยู่คนเดียว คนเดียวไง
โอ้ยเอา
คือเป็นคนเดียว
ไอ้พัดลมนี่ออกก่อน
เป็นคนเดียวที่เราตื่นมาก็เจอ
อืม
อย่างเมื่อเช้าเนี้ยนางนางดีใจนางทำแกงเผ็ดเป็ดย่างมาแล้วหนุ่มกัญชัยชอบ
ขอโทษนะคะที่แบบ มันหล่นใช่ไหมเอามาเดี๋ยวมาทดลองกาวของเรากันนะคะ
นางตื่นมาย่าง
มาติด
นางตื่นมาย่างเป็ดเธอคือ
นะคะ
ก็ดีไงจะได้ทำเองไงอร่อย
เดี๋ยวเราจะวางจำหน่ายขายค่ะ
นาง
ขายปุกละห้าบาทก็พอนะ
ควันน่ะควันน่ะนึกออกปะควันมันเป็นแบบไปควัน
เฮ้ยทุกคนรู้สูตรเราแล้ว
นางจะน้อยใจอะไรเงี้ยจนวัน
ก็
อ๋อคือเมื่อเช้านี้ก็คือทะเลาะ
หนึ่งเรา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กันมาแล้วก่อนที่จะบ้าน
รอบนึงแล้วรอบนึงแล้ววันนี้จะไปทะเลาะกับนางแล้วก็โดนนางนะก็ลูกนาง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ลงละคลิปนี้
พี่
ลูกอะไรนะลูกหนังโกรธนะ
ไม่ใช่ลูกเขามารับแม่กลับบ้าน
เดี๋ยวมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
อืม
แม่อย่าไปอยู่บ้านคนอื่นเขาเลยไปอยู่บ้านเรา
โอ้ยอย่ามาดูอย่ามาดูฉัน
อืมเขาพูดไงไหมลูกพูดยังไงไหม
อ่ะติดไปเลยแปะ
ลูกเขาก็บอกว่าให้กลับบ้านไปอยู่บ้านเรากลับ
เนี่ย
เออ
ไปอาทิตย์นึงก็
แอว
เป็นห่วงเป็นห่วงบ้านนี้ไม่มีใครอยู่
ไม่ได้
เป็นห่วงมดด
เราขายกาวในราคาเอ่ม
เป็นห่วงที่บ้านแบบ ไม่มีใครดูแลไม่มีใครพอมดดำไปทำงานเลยไม่มีไม่มีข้าวกินแบบ
กระปุกละห้าบาทนะคะ กระปุกละห้าบาท
ำเออดูดิโถดูดิแล้วมดดำก็ไม่
นี้เราก็ต้องเป็นห่วงเขา
ถ้าหากว่ากาวใช้ไม่ดีนะคะ
ทำอย่างนั้นเลยแกแกเป็นคนเลวมากนะ
เจลเป็นเจลกาวนะคะ
แต่แสดงว่าพี่มดดำก็ต้องมีอะไรดีอ่ะในด้านการดูแลหรือว่าง้ออะไรป้าถึงได้ยังอยู่จนทุกวันนี้
กาวใช้ไม่ดีนะคะมาบอกได้ค่ะ เพราะว่า กาวหนูนะคะดีค่ะติด
สี่สิบ
เขาดีตรงไหน
ทนนานด้วยนะคะ
ทำไมถึงกลับ
เดี๋ยวถ้ากาวแห้งแล้วนะคะมันก็จะติดได้แบบนี้เลย
เป็นคนเรียนเป็นคนแข็งแกร่งเขาเป็นคนดูแลบ้านดูแลต้องดูแลทุกทุกคนอ่ะ
อืม
ถ้าขาดเขาก็ไม่ได้แต่ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรมากก็
เป็นกาวนะคะ โอเคค่ะแล้วเรามาดูโปรโมชั่นการขายกาวกันเลยนะคะ
อืม แล้วไม่เหวมองหน้าเขาเขาก็หันมา
กาวเป็นกระปุกเล็กๆแบบนี้นะคะ
ไว้ได้จะตายไม่ได้เพราะว่ามดดำเนี่ยดูแลคนในบ้านทั้งหมด
กระปุกละห้าบาทค่ะ ถ้าใครสนใจ
อื
กาว
ม
ที่แบบดีแบบนี้เป็นเจแบบนี้ได้เยอะแบบ
คนในบ้านหลังนี้มีใครบ้าง
หลายคน
นี้นะคะโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์แปดห้าสี่สี่
ใครบ้าง ญาติพี่น้องทั้งหมด
มีลูกน้องเยอะแยะหลายคนคนสวนเลยคนเนี้ยอย่างเงี้ย
แปดเจ็ดสามสี่ห้านะคะ ค่ะของแถมเราก็ จะมีรูปชิโนบุให้นะคะแต่ขอไม่เอาให้
ก็คือสรุปคือมีแค่ญาติพี่น้องที่ต้องดูแลเนี่ย
ไม่ใช่ญาติพี่น้องดูแลทุกคน
ดูนะคะ หากอยากได้นะคะ
ใครก็มาในบ้านก็ดูแลหมด
หากท่านใดสนใจนะคะก็ซื้อได้นะคะ
ถือว่าเป็นซางกุมสูงสุดของที่บ้านด้วยดูแล
คือบอกว่ามัน
ครัวดูแลทุกอย่างในบ้านแล้วก็เห็นบอกว่าก็คือเป็นฝ่ายกระทรวงเวทมนต์ด้วยเพราะว่าก็ต้องเตรียม
มันดีจริงๆนะแบบนี้ติดทนมากเนี่ยไม่หลุดเลย
ทุกอย่าง
เครื่องเส้นต่างๆนานาอะไรอย่างนี้
ถ้าเราไปซื้อแบบ กาวเอิ่ม
ทุกอย่าง
กาว
ก็คือทุกสิ่ง
กาวทีโออะไรมันแพงนะคะมัน
เป็น
คืออย่างล่าสุดเนี่ยอยู่ดีสารพระภูมิมานางเป็นคนไหว้แล้วอยู่ดีเราก็รู้สึกว่าเราจะทุบบ้านทำใหม่กูต้องรื้อศาลเลยพี่หนุ่ม
แพง นะมันแพงมันแพง กระปุกเรามีกระปุกใหญ่กระปุกเล็กหากท่านใดนะคะสนใจนะคะ
ปรากฏอยู่ดีนางจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะ
คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะคะ
เป็นอะไร
เดี๋ยวจะบอก
ปวดขาแล้วก็ปวดหัวแล้วไม่รู้เป็นอะไรไม่มีสาเหตุ
ที่อยู่บอกว่า รับเก็บเงินปลายทางไหมก็
อืมเหมือนแม่
ค่าส่งเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
อ้าวพอมดดำตั้งศาลตั้งใหม่เสร็จแล้วก็ไปไหว้แล้วก็ขอขมาแล้ว
มันดีจริงๆนะจ๊ะกาวนี้กาวนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว
แล้วผู้ชาย
ไม่ซื้อไม่ได้ต้องรีบซื้อโปรโมชั่นสุดคุ้มโปรหมด
มีมีผู้ชายเขาก็มา
หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ
วันนับเป็นตัว
บ๊ายบาย